สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องครับ วันนี้เดินทางมาหาปู่ทุ่งฝนนะพี่น้อง พามารับชมครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะครับ เดินทางมาฮอดมาถึงนะครับผม มื้อนี้กะได้นำน้ำมาถวายปู่นำนะครับ มีเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องเพิ่นฝากบ่าวเฒ่าถวายน้ำนะครับ กะถวายหลายวัดแน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็จะได้นำไปถวายหลายวัดแน่ ก็จะแบ่งกันไปเนาะครับท่านผู้ชม แต่ละวัดอันนี้เอามาบ่หลายนะครับ ไปแต่ละหม่องเดี๋ยวก็จังนำไปถวายสาธุบุญนำเด้อครับเด้อนะครับ ปู่ทุ่งฝนเพิ่งหลุดพี่น้องนะครับ เอามาหาปู่คือเก่านะครับ งวดนี้ปู่จะเน้นให้ชุดใดนะครับผม งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะครับผม เดี๋ยวบ่าวเฒ่านำน้ำไปให้ปู่ก่อนพี่น้องนะครับ มื้ออื่นก็จะเริ่มทยอยไปแต่ละวัดนะครับ ถวายให้เอฟซีเพิ่นสาธุบุญนำครับ ครับ มื้อนี้ไอ้ปู่ว่าช่างก็บ่ได้มาเด้อครับเด้อ เพราะว่าสั่งหินนะครับ สั่งหิน ปู่ว่าสั่งหินมาลงนะครับ ฝนตกบ่อหินบ่จก บ่ตักดิน บ่ตักหินพี่น้องนะครับ อันนี้ศาลาที่ปู่จะสร้างศาลาใหม่นะครับท่านผู้ชม ศาลาเก่าอยู่พุ้นครับ ศาลาเก่านะครับ เอาเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับ กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ถวายน้ำท่านผู้ชม
น้ำแล้วมันจังเย็น มันจัง
สาธุ
เลี้ยง
นะครับผม
อยู่ได้นำน้ำล่ะ
อยู่ได้นำน้ำนะปู่
เขาบ่ได้กินยังอยู่ได้อยู่เนาะ เพราะว่าน้ำนี่ขาดบ่ได้
ครับ
น้ำหลายอย่าง
ครับผม
น้ำจิต น้ำใจ น้ำหล่อเลี้ยง น้ำหล่อเลี้ยง ยัง
ช่างหยุดติปู่มื้อนี้หรือจังใด
หยุดมาหลายมื้อแล้ว
หยุดมาหลายมื้อแล้ว ครับ
หยุด มันเอาหยุดไว้ส่ำนั้น
ครับ ปู่ก็จะเฮ็ด ค่อยเฮ็ดไปเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ว่า
เฮ็ดส่ำเงินเฮานี่นะ เฮ็ดส่ำเงินเฮา
ปู่เขาว่าค่อยสร้างไป
เทิงหน้าฝนมันลงหินก็บ่ได้
ลงหินบ่ได้ ครับ
หินเขาเจ้าก็แล่นบ่ได้เด้
ครับผม
ลงบ่อบ่ได้ ออกบ่อบ่ได้
เอามาหาปู่คือเก่าท่านผู้ชม มาฟังนำกันงวดนี้นะครับผม มีงวดเข้า
โอ้ มัน
งวดบ่เข้า
จวนไปคักเนาะ
ครับปู่
ฟังในมันจวนเด้อ ฟังดีว่ามันจวนก็จวนดี จวนคักจวนแน่
งวดเข้าคักก็คือ 0660 กับ 9009 เด้อพี่น้อง ของปู่เข้าทั้งบนทั้งล่าง
เออ มันเข้ากับมันเข้าก็แล้วไปแล้ว มันเอาตัวใหม่มันนี่ล่ะ
กับเว้นแน่พี่น้อง เข้าแน่เว้นแน่
บ่เข้าเฮาก็ซื้อใหม่ตัว เขาบ่เซา บ่ทัน
บ่เข้าก็มานี่แหละ มาหาปู่ใหม่คือเก่า
บ่เซาขายเด้ล่ะเนาะ
ครับ
ลอตเตอรี่บ่ได้ออกปุ๊บมาปั๊บลอตเตอรี่ก็ได้
ลอตเตอรี่ เสียงนกบ่ปู่
ฮะ นกหยังดุ ปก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  บ่บอกฮ้องบอกเลขแค่
<laughs>
ปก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 นี่แหละ 88มือ ปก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 อยู่เข้าไป หยัง
วิ่งหนึ่ง โอ้1กับ8ติปู เด่น1กับ8ได้ท่านผู้ชมเด้อ
จักแหละ มาบ่มาบ่จักนะ
ครับ
ไปตามลูกตามห้อยตามมันนี่แหละ
ตามสูตร ครับผม
มันมาสิได้เนาะ
เลขติด35
เอาแม่นบ่ล่ะ
แม่นบ่ปู
บ่ทันครบตัวนี้ โอ้ 1 2 3 4โอ้ ตัวนี้ไปไหนวะ
357อีกตัวจำบ่ได้บ่ปู
อีกตัวหนึ่งเดียว
ปูจำสูตรอยู่ท่านผู้ชม3507
ประสาทบ่ค่อยอำนวยปานใด เอามันก็เอาศูนย์ไว้นี่มันอยู่ใกล้07ใช่ล่ะ
ครับปู
ฮะ
โอ้เลขติดที่งามแต่ปู507เนี่ย
มันคือมาอยู่ใกล้อันแท้
13 15
แหมมันมาอยู่นี่เนาะ
10 17
8ยังล่ะ
83ปู
ข่อยเป็นคนคือเบื่อถึง
83 85 80 87
นะ
ครับ
ช่ำนี้แหละสูตรเต็มมัน
จุดเต็ม8คู่นะครับท่านผู้ชม
พิจารณาพิจารณาพิจารณา
ครับ
ไปกลับเด้อ
ครับปู
บ่มีตัวเน้นให้บ่ค่ะปู่
เน้นยังไม่ใช่
เด่นเน้นเลยปูเรียกไปหา สลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่
โอ้ย กินเรียนเนี้ยแต่สื่อข่อยยังสื่อบ่ถึงอยู่
<laughs> ตัวที่มักตะปูงวดนี่ละ แต่เห็นตัวปูจะตัดอยู่นี่ผมมาเนี่ย
ตัดยังไว้แท้
ตัดรถปู
ตัดทำ ตัดที่ยัง
13นี่ผมว่าก็ไม่ยาก
ตัดที่ยัง
ตัดให้มันหน่อยนะปู หา FC ผู้เพิ่นไปหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่
ตัดอยู่ละ ตัดไว้ว่าเห็น นั่นคือผู้ก็เสียคือตื่นได้เนาะ
ออกไปแล้วปู นั่น เห็นป่ะครับ โอ้ 13 10 ปูตัด
เอ้า มันตัดให้เฮ็ดจังได๋ล่ะเด็กนี่
<laughs> ปูตัดให้เหลือหน่อยลงนะพี่น้อง แต่ว่าผู้ใดมักก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าอยู่ในชุดเต็มปู
มันสิตัดอีกอยู่ดอก เอาตัดซ้ำก่อนเนาะ ไปพวกให้ตัวนี้
เด่น 1 เลยบ่ปู
เด่น 1
ก็จะเห็นตัวเน้นอยู่ตัวนี้
เด่น 1 ก็รอง 8 ที่เขานะ
ครับ จะเห็นตัวเน้นอยู่นี่ปู บ่เน้นให้ไปเลยบ่ปู
ย้ายเน้นให้หยัง ให้เพิ่นซื้อเน้นเอา
ตัวมักไหมปู ตัวปูมัก
มักก็บ่ทันมักดอก มัน
ฝันดีบ่ค่ะปู
บ่ฝันนี่แหล้ว
บ่ฝันเลยบ่ปู
บ่ทันฝันหยัง
มักตัวใดปู <coughs> ปูตัด 1
มักว่าให้
วงเลยปู เอาเลย
ข่อยให้ตัดเนาะ ข่อยลงเร็วแท้
ลงเลยปู ลงเลย น่าน
ของข่อยเนาะ
15 เห็นบ่
ข่อยมักคู่เดียวน่ะ
มักคู่เดียว มันออกตัวเดียว คู่เดียวเท่านั้นเนาะปูเนาะ ท่านผู้ชมนะครับ เน้นที่หลัก 1
ตัววิ่งก็แล้วแต่มันสินี่เนาะ
โอ้ แต่ว่าหลัก 8 นี่ปูบ่ตัดเลยท่านผู้ชม หลัก 8 นี่ตัวรองนี่
มีตัวตัดอยู่
แต่ว่าตัวหลัก 1 นี่ปูมัก มัก 15 นะครับเนาะ 15 กับ 17 เท่านั้นแล้ว ถ้าเด่น 1 สองคู่ นะครับท่านผู้ชม
ก็เป็นได้เฮ็ดนะ
ถ้าตัวมักตัวเดียวคือ 15 ติปู กลับตัวด้วยนะพี่น้องเด้อ 15 51 ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่เนาะปู
ก็แค่นั้นแหละ
<laughs>
จับหาซื้อมาบายมันก็ไปก่อนหามัน
หลัก 8 83 85 80 87 นะครับท่านผู้ชม หลัก 8 ตัวรอง
เดี๋ยวมาเฮาก็แนมบ่เห็นเนาะ จะมาตัวใดเนาะ
ครับ ครับ
โอ้ บางหนึ่งมันสัญจรก็จรอีหลี จรจัดเลย มันบ่แม่นเลขจรธรรมดาเด้ จรจัดเลยแหม
<laughs>
จร จรคักจรแน่
เลขติด 3507 เลขติดนี่งามนี่ปูนี่ 507 จะบ่มานำกันบ่เนาะนี่ 507 เนี่ยพี่น้อง
ก็มานำกันได้คือกันนะ
มานำกันได้นะครับ ผู้ใดมักสามตัวก็จับใส่รถพี่น้อง
มักตัววิ่งเอาลูกเตะติดมา
ครับ
ซื้อใส่เอา มัน 507 อิหยังก็ว่าไปเนาะ
ครับ
03 นี่
ครับผม
เดี๋ยว
แต่ปูมักนี่ 15 ตัวเดียวบ่ปู
มักเพราะว่ามันมัก 1
มัก 1 มัก 1 กับ 15 กับ 17 แล้วเนี่ย นี่
จักแล้ว
จักแล้วติปูว่า
แล้วแต่เอฟซีเพิ่นน่ะเนาะ มักส่วนตัวเนาะ
ครับ
มักส่วนตัว
แต่ว่าหลัก 8 เนี่ยบ่ตัดให้หน่อยหน่อยลงบ่ปู
ไว้งวด
ถ้าหลัก 8 นี่บ่าวเฒ่าคิดว่าปูจะต้องตัดนี่ 87 80 จะเหลือ 85 83
จักเลย แล้วถึงจักว่าสิตัดตัวใด
หลัก 8 มัก 85 83 นะท่านผู้ชมเด้อนะครับ เอฟซีถ้ามักตัวใดกะ หรือมักเลขวิ่งปูก็หาตัวมาใส่ท่านผู้ชมนะครับผม เลขวิ่งปูเด่น 1 รอง 8
ค่อยตัดอีก มีตัว
ครับผม ตัดอยู่ดอก มีตัวตัดอยู่ติปู นะครับ แต่ว่าวง
หน่อย ตัดเร็วหลายหลายหลาย มันก็คนซื้อไปเพิ่นก็ โอ้ เลขอันนี้ข้อยก็ตัดออกเนาะ
อ้าว
เลขข้อยมัก ที่ตัดออกมันก็เป็นเลข มันก็เฮาบ่ลงซื่อเนาะ มันเป็น ครับ เลขดับส่วนบุคคลเนาะ
ครับ
เลขดับเจ้าของนี่แหละ
ครับปู่
ครับ เป็นตัวประกอบว่าให้ มันก็ดับ บางทีมันก็อยู่ บางทีก็บ่อยู่ คือว่า
บางทีก็อยู่ บางทีก็บ่อยู่ติปู่
ก็ส่วนมากมันอยู่มาหลายงวดแล้วเด้นะ
ครับ
หลายงวดแล้ว แต่ว่าบ่ปล่อยออกไปดอก เพียงแต่ว่ามันสิ
ครับ
เฮ็ดให้ผู้เขามักตัวเลขมันสิเสียกำลังใจเนาะ
ครับผม หาผู้เพิ่นมักตัวนี้ ปู่เพิ่นปล่อยว่าดับตัวนี้
เออ มันก็
เดี๋ยวเพิ่นเขว
เขว
เอาท่านผู้ชมนะครับ ปู่ทุ่งฝนนะครับ 16 มิถุนายน 2567 เขาย่ำเขากับเขาทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง งวด 60 กับ 90 เขาทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่งหลุด หลุดอยู่นะครับผม งวดเขากับเขาคักเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยครับ เลขวิ่งเด่น 1 รอง 8 เลขติด 3 5 0 7 นะครับผม หลัก 1 13 15 10 17 นะครับ ปู่ตัด 13 กับ 10 วงให้ตัวชอบ 15 เม็ดเดียว 1551 ตัวรองก็จะ 17 71 นะพี่น้อง
นี่ก็บ่ได้ฝัน
ถ้าหลัก 8 83 85 80 87 นะครับ ผู้ใดมักหลัก 8 แต่ว่าปู่ท่านได้ตัดให้ได้หลัก 8 เด้อ ถ้าไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งกับคู่นี้เลย 15 51 หาลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชม แคปหน้าจอ
ไปฝันเป็นประกอบแน่เนาะ
<laughs>
ฝันประกอบแน่ มันมักตัวใดค่อยยัดมันเอา
ครับผม ครับ เอากราบขอบคุณขอบคุณปู่ท่านผู้ชม พ้อกันคลิปหน้าครับผม
บางทีมันหนึ่งตัวมันเตะจนหัวสั่นขวมเนาะ หัวสั่น
สวัสดีครับ